นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แต่นี่เป็นเรื่อง
จริงจัง
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
ทำ
ทำแล้ว
และ
เห็นผลแล้ว
ตามสโลแกนของ Aerotech ที่ว่า
From space to the earth for communities ก็คือศูนย์ไอเทคของเราเราพยายามจะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอวกาศให้เกิดประโยชน์กับประชาชนและเพื่อ ชุมชนนะครับให้เกิดประโยชน์ในการที่จะใช้ข้อมูลข่าวสารต่างๆพยายามที่จะเตือนภัยผลกระทบทางด้านฝุ่นควันที่มีต่อประชาชนนะครับแล้วเราก็มีกิจกรรมที่ลงไปชุมชนเพื่อที่จะสร้างความตระหนักและก็มีเครื่องมือในการ รับรู้ ข้อมูลฝุ่นควันนอกเหนือจากนั้นนะครับเทคโนโลยีต่างๆที่เราประดิษฐ์ขึ้นก็เพื่อที่จะทำให้เกิดความง่ายในการใช้ประโยชน์แล้วก็สอดคล้องกับการ ป้องกันสุขภาพของชุมชนครับ
สรุปว่า
อากาศ
อากาศดี โลกดีชุมชนปลอดภัย
ราชภัฏเชียงใหม่ ทำสิ่งนี้อยู่ หลายปีมาแล้วและยิ่งตอนนี้ต้องเข้มข้นขึ้น เพื่อปฏิบัติการเชิงรุกรับกับปัญหาในอนาคตแม่นกอ
แม่นแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
นี่คือการเรียนด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมไปด้วยตั้งแต่ก่อนที่เขายังไม่ได้จบออกไปทำงานอย่างแท้จริงต้องถามน้องว่ารู้สึกอย่างไรนะครับตามปรัชญาที่ว่ามหาวิทยาลัยของเรานั้นช่วยชุมชนและเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ของเรานั้นได้มีโครงการนี้เกิดขึ้นครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมแล้วก็คนทั่วโลกต่อไปครับผม
ปรบมือเขาหน่อย
อ่า อ่าอันนี้มันคือเครื่องอ่าเครื่องอ่า humid humidifier คือเครื่องเพิ่มความชื้นในอากาศคือปกติแล้วในฤดูแล้งอ่ะมันฤดูร้อนเนี่ยครับมันความในอากาศมันจะมีความชื้นน้อยเพราะนั้นมันจะทำให้คนแสบตาผิวแห้งโดยเฉพาะเวลานอนเราเปิด air condition เนี่ยนะครับก็ทำให้อากาศแห้งเพราะนั้นในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราควรจะเพิ่มความชื้นให้กับอากาศและก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการลดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย
มันช่วยจับได้
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันมีความ อะไรมีมีความละเอียด
คล้ายสเปรย์น้ำ
ละเอียดกว่าเยอะครับละเอียดกว่าเยอะครับเพราะมันใช้แรงดันแรงสั่นสะเทือนความถี่สูงในการที่ทำให้เกิด ละออง
ตัวนี้เราก็ผลิตขึ้นมาเหมือนกัน
อ่าไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาวางควบคู่กันให้เห็นว่าเราพยายามบูรณาการเครื่องมือต่างๆ
อ่า อ่าอ่า
ให้จัดการปัญหาฝุ่นควันได้ไม่เพียงแค่เครื่องนี้เราสามารถจะบูรณาการหลาย
อืม
ๆ อย่าง เป็นเป็นหนึ่งในองค์ความรู้ที่เราคิดว่าน้องๆนักศึกษาหรือว่าชุมชนเขาควรจะได้รับความรู้
อ๋อ อืม
ครับเพื่อนำไปต่อยอด
ซึ่ง อ่าซึ่งเราคิดตลอดนะ
ใช่ถูกต้องครับครับ
ว่าศูนย์เกิดศูนย์นี้มาเนี่ยเกิด
ครับครับ
มาเพราะความคิดและความคิดนี้ก็สร้างสรรค์แล้วก็มันมีการเชื่อมโยงกับ
ใช่
ศูนย์ต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศไหมเชื่อมโยงนะ
ครับ อ่าเชื่อมโยงแน่นอนครับ คือเราคิดว่าปัญหาด้านฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกิดขึ้นในชุมชนก็จริง แต่ว่ามันเป็นปัญหาระดับประเทศและระดับโลก เพราะนั้นเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เพียงลำพัง เราจึงต้องหาเครือข่ายในระดับประเทศ อย่างเราประชุมกับเครือข่าย สิบสอง มหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางภาคใต้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ภาคอีสานมหาวิทยาลัยขอนแก่น กรุงเทพก็มีธรรมศาสตร์ มีมเกษตรศาสตร์ แล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะอันนี้ในประเทศ นอกเหนือจากนั้นเราก็เพิ่งได้พูดคุยความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นประเทศลาวนะมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะฮะมหาวิทยาลัยจำปาสักนะฮะเราก็ไปคุยกับเขาเพื่อที่จะหาความร่วมมือร่วมกัน นอกจากนั้นประเทศที่พัฒนามากกว่าเรา อย่างเช่นสหรัฐอเมริกา อย่างเช่นประเทศเกาหลีใต้นะครับ เราก็พูดคุยถึงเรื่องเทคโนโลยีที่เขาจะ transfer มาให้เรา และเราก็พยายาม transfer ไปให้ประเทศที่อยู่ใกล้เคียงต่อไปครับ
อืม ได้
นักศึกษารู้ไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ย ฝุ่นในเชียงใหม่มีค่าสูงสุดเท่าไหร่ หนึ่งพัน ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
โอ้ โห เพิ่งมารู้อีกปีหนึ่งนะ
ตัวนี้มันจะลงทุนอยู่ประมาณสักพันแปดร้อยบาทเนาะ ทีนี้แต่ถ้าเราไปซื้อที่มันเป็นแบรนด์เราซื้อที่ร้าน คิดว่าราคาเท่าไหร่ครับ สามพัน กว่าบาทครับ ในในสเปคเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำเองที่บ้านได้ในราคาถูกลงครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าฝุ่นมันเกินสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยนะครับไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งผมบอกได้เลยเจอทุกปีนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เป็นห้องแรงดันบวกเครื่องเติมอากาศทำห้องแรงดันบวกนะครับให้นักศึกษานึกถึงลูกโป่ง ถ้านักศึกษาเป่าอากาศเข้าไปในลูกโป่งถามว่าโป่งไหม นะครับว่าไม่โป่งโป่งใช่ไหม อากาศข้างนอกเข้ามาได้ไหมถ้าลูกโป่งมันโป่งเนี่ย ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเหมือนกันถ้าห้องเนี้ยมันเป็นลูกโป่งถ้าเราสามารถที่จะ ปิดผนึกมันแล้วเราอัดอากาศเข้าไปฝุ่นข้างนอกเข้ามาไม่ได้ครับ ผมเคยทำที่บ้านผมเอง นะครับฝุ่นห้าร้อยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ผมเปิดเครื่องนี้เครื่องเดียวนะบ้านผมบ้านจัดสรรธรรมดาสองชั้นเปิดเครื่องนี้เครื่องเดียวฝุ่นลงมาเหลือประมาณสิบสามไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับซึ่งหาดูได้ตาม YouTube นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นนวัตกรรมที่ถ้าฝุ่นมันสูง เราก็สามารถใช้ได้แต่นักศึกษาเห็นไหมครับ ตอนนี้นักศึกษาฝุ่นน้อยใช้ตัวนี้ฝุ่นเยอะใช้ตัวนี้นักศึกษาซื้อกี่ตัวครับ สองตัวถูกไหมราคาสองเท่าแล้วนะนะครับเราก็เลยมีการพัฒนานะครับส่วน Aerotech ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เราเรียกว่า AeroCare นะครับเป็นเครื่องที่ AeroCare เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรารวมสองตัวนี้เข้ามาด้วยกัน ถ้าฝุ่นมันน้อยนักศึกษาเอาอย่างนี้แล้วไปวางไว้ในบ้านนะครับมันจะสามารถปรับปรับความเร็วรอบได้นะครับฝุ่นเยอะก็ปรับแรงหน่อยฝุ่นน้อยก็เบาลงอย่างนี้นะครับพอฝุ่นมันเยอะถึงสามร้อย สี่ร้อยซึ่งเราต้องทำห้องแรงดันบวกนักศึกษาเอาทำอย่างนี้ครับเป็น ดี ไอ วาย นะครับนักศึกษาก็ไปซื้อตัวนี้เพิ่มมาอีก สามสี่ร้อย บาทนะครับแล้วไปอัดอากาศเข้าไปในบ้านซึ่งเราซีลเรียบร้อยแล้วปิดเรียบร้อยแล้วทำอย่างนี้ใช้ตัวเดียวนะครับก็จะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะลดฝุ่นในบ้านได้เหลือต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่เอาตัวนั้นบวกตัวนี้กลายมาเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้นักศึกษาลดเงินลงไปอีกได้ครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับการที่จะซื้อก็จะทำให้นักศึกษาสามารถที่จะมีอุปกรณ์ที่จะดูแลตัวเองได้นะครับ
ฝุ่นฝุ่นน้อยใช้ตัวไหนนะ
ฝุ่นน้อยใช้ตัวนี้ครับ
เรา
น้อยใช้ในบ้าน
ทำเองได้
ใช้ในบ้านใช้ตัวนี้ฝุ่นเยอะใช้ตัวนี้ทีนี้เอาสองตัวนี้
บ้าน ก็คือทำเองได้
ครับ
ก็จะเป็นตัวนี้
อ่าตัวนี้
จะเป็นดูดเข้าไปด้วย
ตัวนี้มันก็คือดูดครับแต่ว่าพอฝุ่นเยอะเราออกไปนอกบ้านเราก็ทำอย่างนี้อ่า
เยอะมากๆในบ้านเขา
อ่าในบ้านก็ยกไปทั้งอย่างนี้เลยไปบ้านก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ครับ
ถามนักศึกษานะถ้าฝุ่นน้อยใช้ตัวไหนครับนะตัวนี้ฝุ่นเยอะใช้ตัวไหนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เข้าใจง่าย
ค่ะหลักการทำงานของนะคะเครื่องฟอกอากาศ AeroCare by Aerotech นะคะรุ่น ทรี in วัน ก็คือว่าเราก็จะมีอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องฟอกนะคะสำหรับเป็นตัวนี้จะเรียกว่าเป็นไส้กรองไว้เปลี่ยนค่ะ ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องนี้นะคะจะทำงานประสิทธิภาพเสื่อมลงหรือว่าทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพที่คงที่เหมือนเดิมก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนี้ได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เราก็จะมีเขาเรียกว่าพัดลมนะคะพัดลมนี้เนี่ยสามารถเร่งความเร็วได้นะคะซึ่งถ้าเกิดเรามีนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านเราเยอะๆเราก็สามารถเร่งปรับระดับได้บางคนบอกว่าถ้าเกิดเอ๊ะ พี เอ็ม สองจุดห้า ในบ้านเรานิดเดียวล่ะเราก็ปรับระดับลดลงได้ค่ะแล้วก็เสียงนะคะมันก็จะเสียงตามระดับความเร็วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาในบ้านเราก็ใช้ตัวนี้แต่ถ้าเกิดมันมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆใช่ไหมคะเราก็เอาเครื่องนี้ไปไว้นอก
ภายในทั้งทั้งได้ได้ทั้งข้างในบ้านและนอกบ้านค่ะ
นอก ค่ะสำหรับถ้าเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า มาเยอะๆนะคะเราใช้เครื่องฟอกภายในบ้านอย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องเอาเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะไปไว้ข้างนอกอาคารเพียงแค่เราซื้อนะคะ ท่อนี้นะคะเราเรียกว่าท่อฟลอยนะคะก็ขนาด ห้า นิ้วนะคะแล้วก็เราก็เอาเครื่องฟอกไปไว้นอกอาคารแล้วก็ในอาคารเนี่ยจะต้องเป็นปิดทั้งหมดนะคะเป็นระบบปิดแล้วก็ตรงส่วนของหน้าต่างนะคะเราก็จะใช้นะคะตัว partition ตัวนี้เนี่ยแล้วก็เจาะเพื่อที่จะเอา อากาศที่ดีเข้าไปในบ้านหลักการทำงานของมันก็คือว่าปั่นอากาศที่ดีเข้าไปในท่อแล้วก็สูดเข้าไปในบ้านของเรานะคะดังนั้นบ้านของเราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์ให้ทุกคนได้สูดค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์ท่านอธิบายทีแรกนะ
ค่ะ
ว่ามันสามารถ ฟอก ไอ้ที่ที่มี พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆมันฟอกจากขั้นนี้เหลือแค่ไหน
ไส้กรองตัวนี้นะครับมันจะเรียกว่า เอช อี พี เอ HEPA นะครับซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือว่ามันสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับอย่างน้อย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า ฝุ่นเข้ามาร้อยก็จะเหลือหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะกรองและในเนี้ยก็จะมี ที่มันเป็นเขาเรียกว่าคาร์บอนเป็นถ่านนะครับไว้ดูดดูดกลิ่นดูดอะไรได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับถ้ามันยังใหม่ๆมันก็จะกรองได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่ามันเก่าไปนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆนะครับก็แค่ยกออกแล้วเปลี่ยนแล้วสวมเข้ามาใหม่นะครับก็จะทำให้เรามีประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นเหมือนเดิมครับ
ซึ่งเครื่องฟอกอากาศลักษณะเดียวกันนี้ที่ขายตามท้องตลาด มันก็สามารถกรองได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ เครื่องฟอกอากาศในท้องตลาดก็สามารถกรองได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเพราะว่ามันใช้เครื่องกรองเหมือนกันแต่ว่าประเด็นก็คือเงินลงทุนหรือว่าค่าซื้อนะครับของเราเนื่องจากว่าเราตัดสิ่งที่อาจจะไม่จำเป็นออกให้เหลือเฉพาะสิ่งที่จำเป็นนะราคาเราก็จะถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อาจารย์เป็นผู้เดียวใช่ไหมที่ที่คิดตรงนี้หรือว่าทั้งทีม
จริงๆตรงนี้นะครับเราก็ช่วยคิดทั้งทีมนะครับอย่างศูนย์ Aerotech เนี่ยเราเราทำงานเป็นทีมนะครับเราก็จะมารวมความคิดกันว่าว่าเราจะทำยังไงที่จะรวมสองอันนี้เพราะเราเจอปัญหาว่าต้องซื้อสองอันทำยังไงให้รวมเป็นอันเดียวนะครับเราก็นั่ง brainstorm ครับคิดกันแล้วก็พอออกมาเป็นตัวนี้นะครับอย่างอาจารย์นี่ก็เป็นคนช่วยขาย ไม่ใช่เป็นคนช่วยช่วยที่จะประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเพื่อผลประโยชน์เดียวก็คือให้ทุกคนสามารถเข้าถึงอากาศบริสุทธิ์ได้
แต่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  แต่แต่แต่
แต่แต่แต่
การศึกษา นำพาเยาวชน ให้เขาหลุดพ้นความจนท่านจา ราชภัฏ เชียงใหม่เขาทำแล้วนาช่วยให้ทั่วโลกลืมตาค่าฝุ่น พี เอ็ม ตาดา ดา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  ดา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  การร่วมมือทั้งหมดทั้งมวลของเราเนี่ยนะครับจะทำให้ฝุ่น พี เอ็ม พ่ายแพ้แม่นก่อน
แม่นแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง